สวัสดีค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง ไอซ์ พารวยเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะน้องไอซ์ พารวยก็สิมาตามแนวทางค่ะ อยู่วัดพระแท่นเนาะค่ะแม่ครูหอมหวนค่ะได้พาลูกศิษย์ลูกหามาถวายต้นผ้าป่าอยู่วัดพระแท่นเนาะค่ะ ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดมื้อนี้ค่ะรอลุ้นยอดผ้าป่าเนาะค่ะหลังจากค่ะถวาย ต้นผ้าป่า
พี่น้อยยกขึ้นไป
เสร็จแล้วเนาะค่ะก็มารอลุ้นยอดผ้าป่าไปพร้อมๆกับ น้องไอซ์ พารวยค่ะ
ครับผมเอากา อินเมนาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สัพปวิวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัพปวิวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลคตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย กุศลผลทานนี้ จงไปถึงดวงวิญญาณ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดา ครูปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สุทธินางวัตเมธานัง อาสวะขยวหังโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะคุณแม่ครับยกขึ้นใส่ใส่พานไปเคียนครับผม
อัน ชอบจตุปัจจัยที่ถวายพระสงฆ์เฮาก็ถวาย
อ่ะพระอาจารย์ท่านอาจารย์สาธิตเฮาถวายทองปัจจัยแล้วครับผม <laughs> ให้นักร้องใหญ่ถวายครูบาอาจารย์ นะครับผมอันเชิญคำพี่ครับผม ในครั้งหนึ่งผมคิดว่าครูบาอาจารย์โอ้ได้เห็น นักร้องชื่อดังมาถวายปัจจัย <laughs> เป็นจังบุญนี่เนาะบ่คาดคิดว่าจะเห็นนักร้องชื่อดัง
เป็นจังบุญคือว่าครับผม พอรอเราบอกถึงนี่ โอ้นักร้องมาเนาะ นักร้องดังเนาะ
แต่ไกลชิดนักร้อง
เออ ปูตุ้ยแล้วดีใจแห้งมากกับทบไรนะ ทบไรนักร้องดังนะปูตุ้ยว่า
ได้ยินแต่เสียงอะ
ได้ยินแต่เสียง
แต่เสียงพอเห็นหน้าเห็นตาเห็นเสียงก่อน ก็จะได้เห็นคนมาธรรมดา ก็สุภาพได้ ได้เป็นสายบุญนำกัน ได้ไปได้มากัน
สายสายบุญวัดพระแท่นจังซี่แหละมีนักร้องนะเว้ย
อันญาติโยม อันนี้อาตมาเกิดขึ้นมาตะเข้าก่อนตั้งแต่อายุ เออเริ่มแรกเกิดขึ้นมาจนฮอดอายุ ห้าสิบ อาตมาจะคอยเห็นนะ การบำเพ็ญทาน ให้ ให้ชีวิตมนุษย์ และต่อชีวิตมนุษย์ การบำเพ็ญบุญบำเพ็ญทาน ให้ชีวิตมนุษย์ ต่อชีวิตมนุษย์ เพิ่นก็ว่าการให้ชีวิตนี่ก็มีบุญมีคุณหลาย จังว่าอาตมานั่งอยู่ห้อง เห็นเห็นญาติโยมข้าเจ้าหิวปลาทู หิวอัน เออหิวไข่ ถือไข่ไป นี่ละญาติโยมเขาเรียกว่า แบบบำเพ็ญทานให้ชีวิต บำเพ็ญทานต่ออายุ บำเพ็ญทานสืบอายุของพระพุทธศาสนา ญาติโยม โบสถ์หลังนี้ ผู้ที่สมมุติโบสถ์หลังนี้ คือพระเจ้ากัสสปะ ก่อนในภัทรกัปนี่เลย ก่อนในภัทรกัปนี่ ออกจากพระเจ้ามา กัสสปะแล้วก็มาใส่พระเจ้ากุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป จากมาใส่โคตโมเฮา มาถึงที่ เฮาได้ทำบุญนี่ญาติโยม ก็เทียบเท่าว่าเราได้ทำบุญพระเจ้าห้าพระองค์ ได้มาสืบสร้างอายุพระพุทธศาสนา เอ่อและก็จะเป็นประโยชน์แม้ถึงศาสนาพระศรีอริยเมตไตร บวชหลังนี้ก็จะบ่ได้สมุติอีกเลยได้มาใส่ประโยชน์เลยโลด คือกันกับมาใส่มาแล้วห้าองค์นี่ล่ะ แล้วดังนั้นอาตมาเห็นญาติเห็นโยมมาสมทบสมบุญทำบุญเอ่อตั้งเอ่อทำบุญตั้งกองทุนเป็นบุญกุศล สร้างอุโบสถสืบสร้างอายุพระพุทธศาสนา และก็ด้วยกุศลและเจตนาศรัทธาอันประเสริฐ ศรัทธายะตรติโอคัง บุคคลจะข้ามโอคะสงสารได้ ก็เพราะศรัทธา นี่ล่ะเห็นญาติโยมได้เห็นใจเห็นใจทำแบบนี้เด้ออาตมาอนุโมทนาสาธุ เอ่อญาติโยมทุกท่านทุกคน ผู้มีคอยหายเคราะห์เด้อ ผู้มีโศกให้หายโศก ผู้มีโรคให้หายโรคผู้มีภัยหายภัย หายเคราะห์หายเสียดจันไร ให้อยู่ดีมีแห้งบุญมั่นขวัญยืนด้วยอายุวรรณะสุขะพละอัฐวิบูลย์มนุญญภาพสถาพรสโมสรจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนเถิด เตรียมน้ำยาคนเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามมณิโสติระโส ยะถา วิวันสันตุสัพพะโร โค วินัส
จตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต
เอ๊ะ
กายุโกภวะ ภิวาทนาสี ลิ สเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุวัฒโก
ธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันนวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทาทุกขโรภยาเม ลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ทีวะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโพธิจยาสวาสัตวัสสาจะอายุจะสิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
อ่ะ ท่านอาจารย์สาธิตเฮาลั่นของใส่ในไปยัง เออเชิญครับผมนะครับลั่นของ สาธุ
สาธิตนะครับได้ ครับถวายต้นผ้าป่าครับผม
สาธุ อ่ะขอเรียนเชิญคุณแว่หอมหวนผู้เป็นประมุขประธานครับผม
หนึ่งพันบาทสาธุสาธุให้ขึ้นสิบสองล้านเด้อเสียงวดนี่อ่า ครับอามาต่อยอดทำซาแม่กู้เพิ่นนับเนาะครับเนาะครับผมจะไปยอดเท่าไหร่ครับ ครับให้มันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนยอดผ้าป่าอยู่ไอ้ วัดปูเททองวัดป่าบ้านเมืองวัดที่แล้วเขาเลยครับเด้อได้เลขท้ายศูนย์เก้าศูนย์ครับเข้าเต็มเต็มงวดนี้เฮามาลุ้นกันครับว่าอยู่วัดพระแท่นวัดปูใหญ่เฮาครับยอดสิได้เท่าใดเนาะครับเนาะ
ผู้ใดสิแลกเงินน้อยไว้มาเด้อ
ครับก็ถือว่าเป็นบุญของลูกของหลานครับที่แม่มีแม่ผู้หอมหวนเฮาเป็นสะพานบุญใหญ่ครับมาซอยเฮ็ดซอยสร้างมาสมทบสร้างเนาะครับแม่ครูเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็พาลูกศิษย์ลูกหาครับอ่า ไปทุกวัดทุกว่าก็ถือว่าอันใดครับ อันยิ้มเอาถวายปู่เพิ่นแล้วมื้อเช้านี้ ครับ
มันแต่ว่ายังมื่นได้มัน
ครับ
ว่าว่านะวันนี้
ครับมื้อนี้ก็สองวัดตอนนี้ครับที่เสียจวนเพิ่นมาร่วมผ้าป่านำครับวัด แก้วสว่างเสียจวนเพิ่นก็ไปมาวัดพระแท่นวัดปู่ใหญ่นี่ก็ไปก็มาเนาะครับเนาะครับก็ขอให้เสียเพิ่นหน้าที่การงานเพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองทุกประการครับ แต่คุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพจังซี่ครับอยู่จังหวัดขอนแก่นก็มาทุกงานครับขอแต่แม่ครูเพิ่นจัดบุญจัดกุศลครับไปทางใดเพิ่นก็ไปทีมงานของคุณแม่เตียงก็มาครับงวดนี้เพิ่นสิหอบเงินล้านมาส่งปู่เฮาจากล้านบุนี่ครับมามาทุกงวดครับผม ครับ ครับ เราเงินล้านมาถวายปู่นี่ตลอดปีครับคุณแม่เตียงครับเป็นเจ้าของแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้าใหญ่ก็ว่าได้เนาะครับเนาะครับ ครับเมื่อนี้ก็แปลกอยู่พี่นิดครับ สิบ่เมื่อบ้านเราก็ซั่นว่าสิอยู่อุดรนี่แล้วซั่นว่าอ่า ครับ
ไว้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  เออ
ครับเอาลงท่านบักแดงใครมากกับเป็นแต่ดีใจดีใจพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็มาเอาดีดีเขาระเบียบเรียบร้อยอย่างสวยงามครับเบิ่งเลขงวดนี้เพียงสิเขางามๆโลด รอเบิ่งว่าปู่ตาสิต่อยอดจักบาทเด้อครับเด้อครับ
เก้าหมื่นเก้าหมื่น เก้าหมื่นสิบเก้า เก้าหมื่นสิบเก้า
เก้าหมื่น สิบเก้าบาทสาธุสาธุครับผมอ่าสาธุสาธุอ่า ครับโอ้เป็นบุญของลูกของหลานที่มีแม่กู้นะครับพาลูกศิษย์ลูกหาครับถึงสิบ่ได้มาอยู่ต่างประเทศหรือว่ามีครอบครัวอยู่ต่างประเทศครับแม่กู้เข้ากับได้พามาเห็นมาสร้างร่วมสร้างนะครับเนาะครับบูรณะโบสถ์ สาธุสาธุนำกันครับผม เออ
มาเลย
ไปมาเดี๋ยวครับ เข้าเป็นแถวไป
สาธุสาธุครับผม
ออกไปสั้น
อ่าเขาแถวเอาอ่าดังเกินน้ำปูเฮา เอาไป เขาแถวเรายิ้ม
บอกตั้งแต่พี่น้องบ้านแดงเขาแถวบ้านนี้จะบอก บอกทีมงานคุณแม่หอมหวนคุณเขาแถวได้บัดนี้ครับ
ของลูกของหลานนี่เลยครับ
เอาโซเฟอร์โซเฟอร์ที่มาในทีมงานเท่านะครับขอเชิญขึ้นมานะครับทั้งเท่งนะครับรับเหรียญที่ระลึก ที่หลวงพ่อใหญ่เฮานะครับ ให้เป็นที่ระลึกที่พี่น้องครับ อาปามานะครับในทีมงาน ของคุณแม่หอมหวนและคุณอาจารย์สาธิตและทีมงานทุกท่านทุกคนนะครับอาจจะได้ โอกาสหน้านะครับหวังว่า ทางคุณแม่หอมหวนหรือ อาจารย์สาธิตและทีมงานนะครับคงจะ ได้มาพบพ้อกับพี่น้องที่บุญรักนะครับยินดีต้อนรับนะครับอย่างไรก็ในช่วงนี้ ทางหลวงพ่อพระครูเฮานะครับมีการบูรณะนะครับโบสถ์นะครับที่จะเริ่ม เริ่มเฮ็ดมาได้เดือนนึงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้กำลังสร้างครับ เข้าไปชมได้นะครับแต่ว่าแผง ที่เป็นที่ ที่ข้างในนะครับที่บ่ที่บ่ทุบออกนะครับที่จงไว้ ให้พี่น้องสำหรับกราบไหว้นะครับแต่จังใด จังใดก็ขอให้โชคดีนะครับในงวดนี้นะผู้หวัง สิ่งที่เข้ากับที่ได้
เขาแถวบอกให้คนแถวเสียจวนก็ได้เขาแถว
มา แถวแถว
ครับเสียจวนก็ได้เขาแถวนะครับ
เรียนเชิญขึ้นมาเลยนะครับท่านโซเฟอร์นะครับที่มาทีมงานของคุณแม่หอมหวนและอาจารย์สาธิตนะครับเพิ่นก็ได้ เห็นแต่แค่น้อยนะเกิดมาเห็น ได้ยินเสียงสาธิตยังคือเก่าอยู่ไปแต่ว่ามายามไหน
มาหาปูตาเรา เรามาทำเรื่องมาเลยครับ
ขนมจีนว่าไปกินข้าวปุ้นด้วย
<laughs>
ครับก็ได้ก็เรียบร้อยแล้วก็เชิญนะครับลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการนะครับเพิ่นก็ได้จัด ที่นั่งนะครับ รอต้อนรับรับประทานอาหารก่อนไปกลับบ้านนะครับมื้อนี้ก็คงจะมีงานเดียวนะครับที่จะ ได้ไปนะครับมีงานเพิ่นจะมาเจาะจงอำเภอพิบูลรักษ์ของเฮานะครับผม เข้ามาเข้ามา
ครับตัวเลข
ก็นั่นได้
ตัวเลขงาม
ได้แล้วไป
วัดไอ้พระแท่นเฮานี่
ค่ะ
ห้าสิบพรรษาครับพี่น้องก็สำคัญอยู่เด้อ
ห้าสิบพรรห้าสิบพรรษา หรือว่าตั้งแต่อายุห้าสิบก็ ก็ประมาณนี้ล่ะยิ้มค่ะ
ครับผมแอดยิมกับฟัง
ก็สองอย่างนี่ล่ะเนาะค่ะ
กับฟังบ่คะบ่บ่ถนัดปานใด
ค่ะ
ครับผมสำหรับยอดผาป่าครับของวัดพระแท่นหรือว่าวัดปู่ใหญ่เฮาวัดหลวงปู่พิบูล
ค่ะเอาง่าย
ครับผมตำบลบ้านแดง
ๆคือเพื่อเนาะ เป็นแนวทางก็ห้าศูนย์
ครับ
นั่นล่ะค่ะ
ครับอ่าครับแล้วก็ยอดผาป่าเด้อครับเด้อตัวเลขอย่างสวยงามครับตัวเลขอย่าง
งามอีหลียิ้ม <chuckles> อ้าว
ครับ
ปู่ว่าปู่สิถือไข่แล้วก็มาแจกไข่อีกเดะบัดนี้ <chuckles>
เก้า เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า
ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าด้วยครับเด้อ
ค่ะ ๆ
ครับเดี๋ยวหมู่บ้านนี่ปู่ตาแห่งว่าสิกำไข่อยู่
อ้าว อ้าว ๆ ยอดผ้าป่ามื้อเช้า
มันแม่นอีหลีเด้อครับนี่นี่เห็นบ่
ค่ะ
ปู่ว่าสิกำไข่ข้างละหน่วยซั่น
ไข่ ข้างละหน่วย
อ่ะ
อ้าว
อืม
อ้าว พี่น้องค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งคักคักค่ะ
ครับเออ ศูนย์ศูนย์มาเนี่ยแล้วครับพี่น้องงวดนี้ก็ได้
ค่ะ เพราะว่าเอากระดาษเป่าให้พี่หอยสัง <laughs> ค่ะ
ครับ เพราะว่าปู่เอากระดาษเป่าให้หอยสังเนาะครับเนาะครับมื้อนั้นครับครับ
ค่ะ
ครับคุณแม่ย่างเข้าไปชมก็ได้ครับข้างในกันบ่พาพอเราไปกินข้าวก่อนครับอ่ายอดผาป่าอย่าลืมนะครับเด้อ
ไปกินข้าวก่อน
ครับอ่ายอดผาป่าครับทางในว่าแม่นเมืองสวรรค์นะครับนั่นเมืองสวรรค์
ค่ะ ค่ะ สำหรับเอฟ
ครับ
ซี เนาะค่ะที่ตามเลขของคุณพี่หอยสังเนาะค่ะ
ครับในเมืองสวรรค์ข้างในครับผม
งวด งวดที่หนึ่งหกเนาะค่ะ
ครับ
ปู่ก็
โอ้ครับผม
ดึงกระดาษให้พี่หอยสัง หนึ่งหกเด้อค่ะ
อืมครับผม
งวดที่หนึ่งหก งวดนี้ดึงกระดาษเป่าค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
โอ้ครับ เห็นแล้วพ่อผมเห็นแล้วครับ
ค่ะ เราพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ ข้างใน
ค่ะแนวทางค่ะ
ครับ
ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
อ่าเสี่ยเอกก็มาคนเสี่ยเอกสายรอครับไอ้หนุ่มเกาหลี
ค่ะ มื้อนี้ปู่ตาค่ะ
ครับผม
มาเยี่ยม วัดพระแท่นค่ะ
ครับผมอ่ามันก็จะแดดจักหน่อยได้ครับเด้อครับสำหรับยอดผ้าป่าครับเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าครับอันทั้งหนาปูไปบ่ได้ครับมันแดดหลายแตงโม
ค่ะ ค่ะ ข้างหลังก็ค่ะ อธิษฐานได้ค่ะเพราะว่าค่ะ
ครับอธิษฐานเอาเลยครับเด้อ
ค่ะ
อืมครับผมนี่ทางด้านหลังของปูนะครับเนาะ
ข้างหลังก็ตั้งจิตอธิษฐานได้ค่ะ
ครับปูใหญ่ความสูงโอ้วันเป็นร้อยเมตรพุ่นละแตงโม
ค่ะ
ครับผมใหญ่ครับ
ที่เป็นด้านหลัง
ครูบ้านครูเมืองนะครับครูใหญ่เฮาครูบ้านแดง
ค่ะ ปู่ ค่ะ เหรียญ เหรียญยังเหลืออยู่เดะเนาะค่ะ ยิ้มอยู่นำปู่เราค่ะยังเหลืออยู่ค่ะ
เหรียญครับเรือครับน้ำปูตา
เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากบูชาเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับ เอฟ ซี ท่านใดจะเอาไปบูชาเป็นที่ระลึก
ค่ะ
ครับก็ทักทายมาได้ทั้งช่องได้
ค่ะ
ครับผมหรือว่า add มาทางไลน์ได้
ค่ะ
ครับสำหรับยอดผ้าป่าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าครับยังสวยงามนะครับเนาะครับบ่ว่าจะเป็นเก้าเก้าหรือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เตียงม่วงมีความหมายบ่เด้หรือว่าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสิเนาะครับสิบเก้าจังซี่
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับมีความหมายนะครับก็เป็นตัวเลขที่แม่ครูเพิ่นหยิบปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เบิดทุกตัวเด้ครับอ่า
ค่ะตัวใดก็สาธุอนุโมทนาสาธุบุญให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวทุกทุกค่ะ
ครับนั่นเด้อครับไป
ตัวเลขค่ะ
ที่โบสถ์ที่บูรณะใหม่ครับกำลังสร้างครับทางหลังด้านหลังครับพระมหาเจดีย์นะครับผม
ค่ะ
ครับผมทางด้านผู้ยืนนะครับนั่นนะครับบูรณะโบสถ์นะครับอย่างสวยงามครับ ครับโอ้คุณแม่ได้หยังเนาะ
จ้าเพิ่นให้ไปป่าเผากับเขามานั่งกินพี่ว่าซั่น
ครับผมอ่า
ค่ะ
มามาเฮามากินนำกัน
ครับผม ครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับอย่าลืมกับห้าศูนย์อ่า
ค่ะ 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 ห้าศูนย์ แล้วก็ค่ะ มื้อนี้แตงโมขอฝากแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ตาว่าปู่ตาจะถือไข่
ครับผม
ไอ้ อิหยังเกาะ ยิ้มข้างซ้ายข้างขวาเนาะค่ะ
กำไข่ขัง ครับกำไข่ขังละหน่วย
ค่ะ
ครับปูอยู่กลางเฮาก็ระวังให้เดียวครับอาจจะเป็นศูนย์เก้าศูนย์ก็ได้ครับผมมาตรงกับยอดผ้าป่าพอดี
ค่ะเพราะว่าได้มาตรงกับยอดผ้าป่าเนาะค่ะ ค่ะ
ครับก็จะเริ่มตัวเลขปูตาเฮาครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับผมอ่าแล้วก็ให้อ่ามัดจำพอสาธิตกับแม่เดือนเพ็ญก็คือสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าแต่ว่าเลขมงคลของเราครับผมโศกๆมันๆมาตรงกันได้ยอดผ้าป่านี่
ค่ะ ค่ะ
ครับปูให้โชคพอสาธิตย่ำใดมันจะเลขตัวเลขมันจะเป็นหนึ่งเก้า
ค่ะ
ครับผมเฮากับพิจารณาเอาไป
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับไปยิบหนึ่งเก้าอย่าลืมยิบเก้าหนึ่งพร้อมครับผมเฮาต้องกลับพร้อม
ค่ะอย่าอย่าลืมหยิบไอ้ ศูนย์ศูนย์ นำเด้อค่ะ
ครับผมอ่าสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ